สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับวันนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปพบกับปู่สารคามครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่ในสายพร้อมกับรัตมณีชาแนลกับเฮฮาพารวยครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากเฮฮาพารวย รัตมณีชาแนลครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมาในโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ เอาพี่น้องก็มาฟังนำกันว่าปู่สารคามเพิ่นสีว่างตัวใดสำหรับงวดนี้ครับ คลิปนี้ปู่สารคามฟันให้เน้นให้ครับเลขวงในอย่างเดียวเด้อครับ พี่น้องครับ มาฟังนำกันครับพี่น้องครับ
กราบนมัสการจ้าปู
ก็บอกเลยว่าน้องเบลน้องเบลพารวย
ครับมึก
เออแล้วตั้งสามซองตั้งสามซองนี่เอาไปเลยเขาโทรมาเมื่อวานนี่โยมพระเจ้าโทรมาจากกองตลาดเนี่ย
โอ้ยคือดีแต่ละปูสิบ่เป็นโชคเป็นหมานไทเฮาซะบ่ละปูงวดนี่
คิดว่าเอาคิดว่ามันเขาโทรมาบอกว่า เขาเขาโทรมานี่เขาว่า อ่าคิดลาง
หาเก็ดลาง เลขกองฉลากที่ปู
เออกองสลากเลยเขายุคพวกนี้เขาเพิ่งเงินไอ้เทียก็โทรมาว่าเขาเพิ่งเงินน้ำมันได้รัฐบนี่ว่าซั่น
เลข จ้า
ที่ตามพูดอาโดดแล้ว เป็นลูกศิษย์ลูกหาพูดตะโดดแล้วว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกมันเข้ากันงวดนี้มันก็เข้ากันอยู่
เลขจากกองฉลากเนาะ
อันนี้พูดแล้วเอาสามใจเนี่ยเอาสามใจเนี่ยมัน
โอ้เสียง
ครับ
ออกคนนั้นมันออกคนนั้นมันออก
เขียนดีๆเลย
สามเจ็ดห้าไหม
สามเจ็ดหาที่ปู
เออสามเจ็ดหาเลยสามตัวสามเจ็ดห้า
สามตัว สามตัวสามเจ็ดห้า
เออสามตัวเจ็ดสามสามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
ครับ
เอออันนี้ขันทั้งเพียงออกก็เป็นสามคู่ก็เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดสามแล้วก็มาสามห้านี่ละสามคู่
ครับ
เออบ่หลายดอกแต่ว่า พวกก็ตีปุกสลากเตียงก็จีศูนย์สามก็เก่าละ
ค่ะ ที่โป๊กฉลากกระป้อยคลิปออกไปแล้วจ้ะโป
แล้วก็ เออสี่ศูนย์สามหรือว่าเอ่อสองหนึ่งสิบสี่ไปสี่ละแต่ทุ่มมันนั่นแต่ว่าเลขรับรองในนี่เขาเจ้าโทรมาด่วนๆเขาเจ้าว่าว่าหาซื้อไว้เด้อหลวงปูนหาเจ็ดล้างอย่างเดียวว่าแต่ว่าไม่บ่แน่นอนดอกเนี่ยเออก็ต้องกับบนน้ำมันละ
อืมแต่ที่จริงก็คือ
ครับ
เห็นมั้งว่าว่า
เน้นล่างเนาะปู
มันว่าหันว่าสามสามเจ็ดล้างอย่างเดียวว่าท่านเห็นมั้งมันออกบนน่ะ
ล่างอย่าง อืม
เขาก็ให้สามสามเจ็ดบักตรงๆเลยเนี่ยโอ้ย
งวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมา ตัวใดก็จับปู
งวดว่าหันเขาเจ้าให้มาสามเจ็ด เนี่ย
อืม
สามเจ็ดกับเขาสามเจ็ดแล้วเนาะปูเนาะ
เออล่างว่าสั่นว่าไหม
อืม
บาดนี้มันขึ้นบนด้วย
บัดนี้งวดนี้ว่า
เนี่ย
อันตัวใดล่างก็จับปู
หาเจ็ดล่างว่าสั่น
ห้าเจ็ดล่าง
เออ เขาเห็นงานนี้ในกองสลากเขาพวกโยมเขาว่าเลขกันกันกองเลขลับในวงในเขาว่า
ค่ะ
เขาสิออกไข่ออกตัวนี้วันบาดนี้มันก็สิแพร่ไปหลายตัวแล้วมันสิดังก็ได้วะ
ดังแล้ว
ครับ
หาเจ็ดเออหาเจ็ดเม็ดเดียว เขาบอกแต่เรื่องสามเซนะเคยมันเคยออกสามห้าเจ็ดนะ
ค่ะ
อืมมันเคยออกสามตัว
อืม
สามห้าเจ็ดสามเจ็ดห้า
ใช่ไหมครับ
แม่นความเล่าเด้
อืม แม่น
แม่นอีหลีละปูเคยออกสามห้าเจ็ด
เออมันออกห้ามันออกเจ็ดห้าศูนย์มันได้ออกสามเจ็ดห้าเนี่ย
จ้า
นั่นแหละก็เลยก็เลยก็เลยจำชื่อไปก็เลยเอาสามเซไอ้เจ้าเลขกันคำนวณก็สามศูนย์ห้าก็จับได้สิเห็นแล้วแต่ที่วันนี้จับคู่กันนะคือกันแหละกับกับงามเหมือนกันเนี่ยโยมแม่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
งามงามมาค่าคือกันศูนย์สามนี่เพราะว่าไอ้เตี้ยศูนย์สามนี่ เอาเอาตัวมันออกว่าหันแม่ว่าใช่ไหมศูนย์สามเจ็ดไหม
อืม ค่ะ
โอ้โหไอ้หนามากออกรางวัลที่หนึ่งเลย เออเอฟที่โยมแม่รักมานี่โยมพอเนี่ยห้าพารวยนมเป็นพารวยนี่
ครับ
ผู้ใดอยากติดเรื่องการที่ละตัดเอาตัวนี้ละ
เด็ก
ครับ
เลขคำนวณติ
เออว่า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 มันก็ยังออกกันนี่มันออกตัวใดงวดก้อนนี่เป็นสามนะสามสามเจ็ดสองนะ
ค่ะ
แม่นครับก้อนไปหันสามเจ็ดสองครับ
อ่ะไม่เอาไม่เอาสามเจ็ดออกกันนี่นั่นแหละพวกรัฐบาลนี่เป็นสี่ละศูนย์สามจะเริ่มศูนย์สามเด้อศูนย์สามน้ำ
ศูนย์สามนี่เป็นเลขคำนวณแมันบ่ปู
เออในคำนวณศูนย์สามนี่ว่าบ่เอาหลายตัวคำนวณมันเอาแค่
ครับ
สามศูนย์ห้าแค่นั้นพอได้ก็จับคู่กันเลย
สามศูนย์ห้า
เออเจ้าตารางก็มีได้ยินว่าเออเก้าเออสามเก้านี่ก็ตรงหลายจังหลายหลายสำนักอยู่
ค่ะ ล่างสามเก้าเนาะจ้ะปู
เออล่าง เออล่างเม็ดเดียวสามเก้าละ
ค่ะ
คำนวณคำนวณ
อันนี้เป็นเลข
คำนวณมีสามศูนย์ห้าครับสามเก้าเท่านั้นละ
ค่ะ อันนี้ปูกับอ่ะฝากเลขคำนวณมานำแต่สำหรับอ่ะคลิปนี้ก็มี
เออ วงในวงใน
วงในเนาะจ้ะปู
เออวงในด่วน
ค่ะ
วงใน
ด่วนวงใน
เออเขียนขึ้นหัวรถเอ่อเลขลับวงในปู่สารคามด่วน
โอ้ย ปูให้ขึ้นพาดหัวให้แล้วบาดนี้
เออด่วนเลยไม่ได้อยากซื้อไม่ได้อยากซื้อหาเฝ้าซื้อเลยเม็ดเดียวห้าเจ็ด
บ่ต้องคิด
เขาเน้นว่าล่างแต่ว่าเขาอย่าลืมบน
ค่ะ
คูณไว้แล้วนี่สิซื้อคูณไว้เด้หาเจ็ดก็ดีร้อยขึ้นร้อยจังซี่นะ
ครับ
เออเออคูณไว้เพราะรัฐบาลต้องซื้อรัฐบาลมาได้เลยแล้วสิถึงจับ
เน้น เน้น
รัฐบาลซื้อรัฐบาลเนี่ย
เอา ซื้อลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมเด้อหาเก็ตนี่
โอเคเด้อ
รุ่นรางวัลเลขท้ายสองตัวเนาะปู
ครับ เป็นแนวทางที่ดอกแนวทางจากปู่สารคามเอาแบบที่ลงลงลงเอารถลงเอาเลยเบิ่งคลิปโยมแม่ก็พ่อไปหาซื้อรถรถลอตเตอรี่ใกล้จบไปโยมแม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะปู
ใกล้จบไปฮะ
อ่า เดี๋ยวสิขอทวนจ้าปู
เออเออ
ค่ะเลขจากปู่สารคามดวนดวนๆเด้อค่ะท่านผู้ชมดวนดวนๆงวดวันที่ 16พฤศจิกายน 2564 ค่ะ เลขวงใน เลขวงในโทรมาจากกล่องสลากมันบ่จับปู
เออ
ค่ะ 375
เออ
ปูปูบอกว่าตัดเล่นในนี่เลยนะคะ ก็มีเกตหาเกตสามสามหาแมนบอจับปู
เออเออนั่นแหละ
บัดนี้ล่างล่างเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวก็คือหาเกต
เออ
ค่ะ ปูฝากเลขคำนวณนํอีกนะคะในคลิปนี้ เลขคำนวณสามศูนย์ห้าล่างสามเก้าเม็ดเดียวอีกค่ะ แม่นบ่จับปูถูกบ่
เออ เออเออเออเม็ดเดียวสามสามเก้าเม็ดเดียว
ค่ะ
หวาน
ค่ะอยู่ในนี้อยู่ในคลิปนี้นี่ก็มีเลขกองฉลากแล้วก็เลขคำนวณค่ะ
เออ
ทวนตัวเลขนะ
เอาทวนแล้ว
ทวนแล้วบ่
เออใครโจ้ว่าตีได้สิให้พอดนะ
ค่ะ
ให้พอดแบบที่มัน
ครับผม ให้พ่อด้วยครับปู
เออเอาเด้อญาติโยมฝากของช่องเงินโยมเมรัตบ่นี่ครับโยมพอเฮห้าพารวยหรือว่าต้องเปลี่ยนพารวยเด้อลงกดตะไลโอ้กดจังก็ไล่กดไล่กดเอ่อครับตะไคร้ยังให้เพิ่นนี่ล่ะกดให้เพิ่นเลยได้ได้เป็นได้เป็นเสียนว่านี่ถือแน่นอนเลยห้าเจ็ดวงในห้าเจ็ดออกที่ที่ทันทีเลย
ค่ะ
จะส่งไปตลาดเด้อใกล้สิเกี่ยวเขาแล้วผู้ใดเขากำลังเลี้ยงหมันได้เขาหมันได้เงินทั้งรวยทั้งเออเขาก็ราคาพอดีเขาต้องหาโชคนี่ละราคาดีก็โชคอะ
เออได้เข่าสองถังสีปูผมน่ะ
เออได้ยินข่าวอยู่ไปเบิ่งช่องนั้นว่าโอ้ได้เขาสองสามคนนั้นเขาบอกเป็นเรื่องตัวนั้นเด้อ เอาไปยังหน่อยยกพอซื้อเขากินเอา
ครับ ผมได้กินเขาวที่หนึ่งแท้แน่นอนครับ
ที่นี่โอ้ทั้งทั้งสารคามงามงามเลยยงพอเขาเก่งเก่งอยู่มิตรห่วง
แม่นครับ
ทางอุดรมิแต่หยา
ถังผมหน้าสิบสามไรข้าวเจ้าได้ถังสีหนึ่งข้าวเหนียวได้ถังสีหนึ่งครับ
ว่ามันบ่เป็นจะได้ซ้ำนั่นมันจะได้จักสองร้อยคนนี่ที่สามร้อย
ผมเดี๋ยวผมสิถ่ายลงคลิปจักเหมือดอยู่ให้พี่น้องได้เห็นนะว่าสิว่าบ่เสีย
เออ
โอ้ผมก็เห็นเนี่ยแหละเด้อแต่ผมเกิดมา
อะไรย่ำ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 มันโซ่บนลาบหาเจ็ดอะโอนไปหาทั้งบุญทั้งโยมพ่อบุญลาก็ต้องห่วง
ครับ
ผู้สารคามผู้สารคามใจดีสบาย
ครับ
ไอ้เฮห้าได้ซื้อเขาวกินแน่ติ
เออเออพอพอ ที่เขากิน เออว่าอย่าโยมมันก็สิโซ่กี่ดอกว่านี่เมื่อคืนฝันดีอยู่เด้อฝันฝันเชียงแล้วเมื่อคืนนี่มันโทรมาว่านี่ก็เชียงเมื่อคืนนี่โอ้แน่นอนเลย
ค่ะ
เออนั่นละไอ้โตโตใกล้จบไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะปูก็สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอขาบกราบขอบพระคุณปูหลาย ๆ เด้อจ้าเด้อที่มาแบ่งปันแนวทาง ให้กับญาติกับโยมในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้จ้าปูกราบนมัสการจ้
เออ
กราบนมัสการครับปูครับ
า
เออเจริญพรโยมพ่อเออเจริญพรเด้อ
สาธุ สาธุ
ค่ะก็นี่แหละค่ะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางตัวเลขปู่สารคามเพิ่นกะโทรด่วนๆนะคะ บอกว่าเลขลับวงใน เลขจากกองฉลากเพิ่นโทรมาบอก ซึ่งงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้สามเกตล่างนะคะ ปรากฏว่าไปออกบน บัดนี้งวดนี้ก็มีตัวเลขสามตัวก็มีสามเจ็ดห้าปูบอกว่าให้ตัดเลนอยู่ในนี่ละเจ็ดห้าเจ็ดสามห้าสามส่วนพิเศษเน้นที่สุดก็คือล่างห้าเจ็ดตัวนี้นะคะ ตัวสำคัญคือเลขลับวงในเพิ่นมาล่างโดยตรง เราก็เลยบอกว่าให้ขึ้นบนน้ำในเด้องวดที่แล้วมันขึ้นไปบนค่ะ บัดนี้ปูกับฝากเลขคำนวณน้ำอีกนะคะ เลขคำนวณสามศูนย์ห้าแล้วก็ล่างสามเก้าเม็ดเดียวค่ะ ค่ะก็ตามนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมก็ไปพิจารณาเบิ้งตัวเลขปู่สารคามนะคะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีเด้อค่ะสำหรับถ่ายคลิปนี้นะคะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยกันสุผู้สุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ